ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ถอนดูระบบรากข้าวนะครับ ที่ใช้ปุ๋ยเม็ดเจริญอินทรีย์ภัณฑ์นะครับ ว่าระบบรากข้าวนั้นนะฮะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่เพิ่งหว่านปุ๋ยเม็ดได้ประมาณ10 กว่าวันนะครับนะฮะลงแนวแปลงข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปถอนดูระบบรากข้าวกันดีกว่านะครับ
ไปเต้นเพียงเพียงหมันประดำกระบาลเขา เจ็ดเพียง
โอ้รากเยอะอยู่ครับ
โอ้โห
รากเยอะ ครับนะฮะระบบรากข้าวเยอะนะครับนะฮะ เรื่องตับเน่านี้ไม่มีนะครับ นี่ไม่ใช่โรคตับเน่านะฮะนี่เป็นละอองน้ำที่ลอยติดต้นข้าวเฉยๆนะครับ
เราก็เขาอ่าน
ระบบรากเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างดูนะครับ
7 มื้อเลยนะ10 มื้อ
จ้า มันก็ว่ามันจะ มันนั่นแหละมันแก่ เดี๋ยวกันเนาะ มันก็งามเลยดำเขียวก็เขาเขียวก็ดำเขียวก็ดำ โอ้ยบ่ได้เก่งเก่ง มันก็งามมัน งามมัน
รากข้าวใหญ่นะครับนะฮะเกิดรากกำลังจะเกิดรากใหม่นะฮะนะครับรากข้าวใหญ่นะครับ ระบบรากเน่าไม่มีนะครับ นะฮะไม่มีระบบรากเน่านะครับข้าวกำลังแตกกอได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะในระยะต่อไปนะครับ หลังจากที่ ข้าวนะครับ เริ่มตั้งท้องนะครับ ช่วงที่ตั้งท้องนะฮะเราจะมาดูกันใหม่นะครับ
สังขยา